สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครูจอยในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับการเรียงลำดับจำนวนนะคะ การเรียงลำดับจำนวนเป็นยังไงนะ ไปดูกันเลยนะคะ คุณครูจอยมีอะไรให้ มีรูปภาพ ในรูปภาพมีอะไรบ้างคะ มีเป็ด มีวัว แล้วก็มีควายนะคะ มีควาย มีวัว มีเป็ด ควายมีทั้งหมด กี่ตัวนะ แล้ววัวมีทั้งหมดกี่ตัวนะ แล้วสุดท้ายเป็ดมีทั้งหมดกี่ตัวนะ เด็กๆช่วยคุณครูนับหน่อยได้ไหมคะ ควายมีทั้งหมดกี่ตัวนับ 1 หมดหรือยังคะ ยัง 2 3 หมดหรือยัง ควายมีทั้งหมด3ตัวใช่ไหมคะ ต่อไปอะไร วัว วัวมีทั้งหมด ช่วยนับหน่อยนะคะ 1 2 3 หมดหรือยัง ยังไม่หมด 4 สุดท้าย 5 แล้วเป็ดมีกี่ตัว ช่วยกันนับหน่อยสิคะ ช่วยคุณครูนับหน่อยนะ นับไปพร้อมๆกันนะคะ เป็ดมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 หมดหรือยัง ยัง 6 หมดหรือยัง แล้วก็ 7 นะคะ มีควาย3ตัว วัว5ตัว เป็ด7ตัวนะคะ มีควายทั้งหมดกี่ตัวนะ ที่เรานับกันเมื่อกี้ มีควายทั้งหมดกี่ตัวคะ 3ตัววัว กี่ตัว 5ตัว เป็ด 7ตัวนะคะ มีควาย3ตัว วัว5ตัว เป็ด7ตัว ทีนี้ฟังคำถามครูจอยดีๆนะคะเราจะถามว่าสัตว์ที่มีจำนวนมากที่สุดคืออะไร คืออะไรคะที่เรานับไปแล้วเมื่อกี้ คืออะไรนะ เป็ดนะคะ แล้วสัตว์ที่มีจำนวนน้อยที่สุดในนี้ล่ะคะ คือตัวอะไร คืออะไรคะ ควายนะคะ ต่อไปฟังคำถามครูจอยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย เมื่อกี้ที่เรานับสัตว์อะไรที่มีจำนวนเยอะที่สุด มีอะไรคะ ลำดับที่1ก็คือมากที่สุดเป็ด กี่ตัวนะจำได้ไหมคะ7ตัว ต่อไปวัวกี่ตัวคะ5ตัวจำได้ไหมแล้วก็ควาย3ตัว นะคะฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งนะ ครูจอยกำหนดให้เด็กๆเรียงจากจำนวนน้อยไปหามาก สัตว์ชนิดไหนมีจำนวนน้อยที่สุดคะ จำได้ไหม ควาย น้อยลงมาลำดับที่2ก็คือ วัวแล้วอะไรมีมากที่สุดคะ เป็ดนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเรียงลำดับจากน้อยไปหามากได้เป็นควายวัวแล้วก็ เป็ดนะคะลองดูสิคะว่าถ้าคุณครูจอยนะคะไม่มีนะคะไม่มีอะไรไม่มีคำที่บ่งบอกเป็นรูปภาพให้นะคะจะเป็นยังไงจำนวนที่มากที่สุดคืออะไร7จำได้ไหม7คืออะไรเป็ดนะคะ แล้วจำนวนที่น้อยที่สุดคือจำนวนอะไรคะ คือ3นะคะใช่ไหมอะไรมี3ตัวควายใช่ไหมคะ ทีนี้เมื่อกี้เราไม่พูดจำนวนสัตว์แล้วนะเราพูดถึงจำนวนตัวเลขแล้วคุณครูจอยจะให้เด็กๆช่วยกันเรียงลำดับนะคะจากมากไปหาน้อย จำได้ไหมอะไรมากที่สุดเลขอะไรมากที่สุดเมื่อกี้7นักลำดับที่2ก็คือ น้อยกว่าจาก7ก็คือ5เพราะฉะนั้นมากที่สุด7 5แล้วก็3นะคะเราจะเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยได้ก็จะเป็น7 5แล้วก็3นะคะ ลองอีกครั้งหนึ่งคุณครูจะให้เด็กๆเรียงลำดับจากน้อยไปหามากโดยใช้ตัวเลขนะคะจะไม่ได้ใช้ชื่อสัตว์ที่เรากำหนดแล้วนะ ใช้ตัวเลขจำได้ไหมตัวเลขตัวที่น้อยที่สุดเมื่อกี้คือเลขอะไร เลข3มากกว่าเลข3คือเลข5แล้วที่มากกว่า5ล่ะคะเมื่อกี้ที่เรานับกันคือเลข7เพราะฉะนั้นถ้าครูจะให้เด็กๆเรียงลำดับจากน้อยไปหามากก็ได้เป็น3 5แล้วก็7นะคะลองมาทบทวน อีกครั้งหนึ่งว่าเด็กๆจะจำได้ไหมนะคะว่า ถ้าครูจอยให้เด็กๆเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย โดยคุณครูกำหนดตัวเลขให้มีเลขอะไรเลข6เลข8แล้วก็เลข4นะคะ6 8 4นะคะ6 8แล้วก็4ให้เด็กๆทำยังไงนำตัวเลขทั้ง3ตัวนี้มาเปรียบเทียบกันก่อน นะคะ6 8 4ตัวไหนเยอะที่สุด ตัวไหนเยอะที่สุดคะ เลข8เยอะที่สุดให้เด็กๆนำเลข8ลงมาเขียนก่อน เห็นไหมคะแล้วกากบาททิ้งไปเลยแล้วเด็กๆจะได้เหลือตัวที่ใช้ในการเปรียบเทียบน้อยลงไปนะคะต่อไปเหลือเลขอะไรกับเลขอะไรคะ เลข6กับเลข4นะคะให้เด็กๆนำเลข6กับเลข4มาเปรียบเทียบกันเหมือนเดิมนะคะแล้วเด็กๆบอกคุณครูสิคะว่าเลข6กับเลข4เลขไหนมากกว่ากัน ได้แล้วนะคะเลขอะไรนะคะ เลข6นะคะเราก็กากบาทเลข6ทิ้งก่อนแล้วก็นำเลข6ลงมาเขียนในช่องว่างข้างล่างนะคะก็จะเรียงเป็น8มากกว่า6แล้วนะคะ8 6แล้วหมดหรือยัง ยังไม่หมดเหลืออีก1ตัวคือเลข4ใช่ไหมคะเราก็เอาเลข4ลงมาเขียนได้เลยเพราะฉะนั้นในการเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยของจำนวนที่ครูจะกำหนดให้ก็จะได้เป็น8 6แล้วก็4นะคะลองทดลองดูอีกครั้งหนึ่งว่าคุณครูจะกำหนดตัวเลขอะไรให้เด็กๆนะอ้าวเหมือนเดิมเลยให้เด็กๆเรียงลำดับจากมากไปหา น้อยนะคะตัวเลขที่คุณครูกำหนดให้มีเลขอะไรบ้างคะ7 5แล้วก็9นะคะเหมือนเดิมเลยให้เด็กๆทำยังไงนำตัวเลขทั้ง3ตัวนี้มาเปรียบเทียบกันก่อนตัวไหนเยอะสุดคะ ตัวไหนเยอะสุดเลือกได้แล้วกากบาททิ้งเลยแล้วก็เอาลงมาเขียนเรียงใหม่นะคะ เรียงใหม่จากตัวเลขที่ครูจะกำหนดให้ เหลือตัวเลขอะไรที่เราต้องนำมาเปรียบเทียบกันคือเลข7กับเลข5 7กับ5 7กับ5อะไรมากกว่า ได้แล้วกากบาททิ้งแล้วลงมาเขียนเลย9 7แล้วตัวสุดท้ายก็คือเลข5นะคะจำนวนที่คุณครูกำหนดให้หนูสามารถนำมาเรียงลำดับใหม่ได้เป็น9 7แล้วก็5นะคะดูอีกครั้งหนึ่งนะว่าตัวเลขที่คุณครูกำหนดให้นะคะ เด็กๆสามารถนำมาเรียงได้ไหมรอบนี้คุณครูให้หนูเรียงลำดับจากน้อยไปหามากฟังคำสั่งที่คุณครูให้ดีๆนะคะคุณครูให้หนูเรียงลำดับจากน้อยไปหามากเมื่อกี้เราเปรียบเทียบนำจำนวน3จำนวนตัวเลข3จำนวนนี้นะคะจำนวนนับ3จำนวนมาเปรียบเทียบกันรอบที่แล้วเราใช้ตัวที่มากก่อนแต่รอบนี้เราต้องใช้ตัวที่อะไรมาเขียนก่อน ตัวที่มีจำนวนน้อยที่สุดมาเขียนก่อนนะคะ7 6กับ8จำนวนนับ7จำนวนนับ6จำนวนนับ8จำนวนนับไหนน้อยที่สุดคะ เลือกได้หรือยังน้อยที่สุดพอเราเลือกได้แล้วทำยังไงกากบาททิ้งสิคะจะได้ไม่ ทำให้เราสับสนนะคะเพราะฉะนั้นเลข6เราเอามาเขียนละใช่ไหมคะเหลือเลขอะไรที่เรายังไม่นำมาเขียนเลข7กับเลข8เราก็นำเลข7กับเลข8มาทำยังไงกันนะ เอามาเปรียบเทียบกันนะคะ7กับ8ตัวไหนน้อยกว่า อะไรน้อยกว่านะ7ใช่ไหมคะเราก็กากบาทเลข7แล้วนำมาเขียนเรียงใหม่ตอนนี้เราได้6 7แล้วเหลือตัวสุดท้ายคือเลขอะไรคะ8นะคะเพราะฉะนั้นจำนวนที่คุณครูจอยนะคะจำนวนนับที่ครูจอยกำหนดให้หนูๆนะคะ เรามาเรียงใหม่จากน้อยไปหามากก็จะได้เป็น6 7แล้วก็8ทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าเด็กๆจะทำได้ไหมนะคะคุณครูกำหนดตัวเลขให้เด็กๆนะคะตอนนี้มีเลขอะไรบ้างเลข3เลข4แล้วก็เลข2นะคะ3 4 2คำสั่งให้เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก น้อยไปหามากเอาเหมือนเดิมนะคะนำจำนวน3จำนวนนี้จำนวนนับทั้ง3จำนวนมาเปรียบเทียบกันก่อน3 4 2อะไรน้อยที่สุด กากบาททิ้งเลยค่ะแล้วก็เอาลงมาเขียนเรียงใหม่นะคะเพราะว่าเด็กๆจะได้รู้ว่าเหลือจำนวนไหนที่เรายังไม่เอาลงมาเขียนแล้วเราจะได้เปรียบเทียบแค่จำนวนนั้นนะคะ3กับ4อะไรน้อยกว่าคะ3กับ4เหมือนเดิมเลยนะคะ2 3หมดหรือยังยังไม่หมดเหลือตัวเลข1ตัวที่เรายังไม่นำมาเขียนนั่นก็คือเลข4นะคะเพราะฉะนั้นจำนวนนับที่คุณครูกำหนดให้เนี่ยหนูนำมาเรียงใหม่ตามที่คุณครูกำหนดให้โดยให้เด็กๆนะคะเรียงลำดับจากน้อยไปหามากก็จะได้เป็น2 3แล้วก็4นะคะทีนี้ฟังคำสั่งดีๆนะคะคุณครูจะไม่มีกากบาทให้แล้วนะให้เด็กๆฝึกทำเองนะคะ ให้เด็กๆทำยังไงเรียงลำดับจากมากไปหา น้อย มากไปหาน้อยจำนวนนับที่คุณครูจะกำหนดให้มี7 9แล้วก็8เราเอามาทำยังไงกันก่อนนะคะ เอามาเปรียบเทียบกัน เปรียบเทียบหาจำนวนที่ มากที่สุด จำนวนที่มากที่สุด7 9 8คือเลข อะไรคะ9ก็เอามาเรียงใหม่ ต่อไป ถูกไหมคะ และสุดท้าย นะคะจำนวนนะคะที่คุณครูกำหนดให้เรียงลำดับจากมากไปหาน้อยก็จะได้เป็น9 7 8นะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะคะตัวเลขที่ครูจอยกำหนดให้ก็คือ3 7แล้วก็5ตัวเลขตัวแรกที่เด็กเอามาเรียงนะคะที่เด็กๆเอามาเรียงเลยคือเลขอะไรดี มากที่สุดในจำนวนที่ครูจอยกำหนดให้ใน3ตัวนี้คือเลข ถูกไหมคะ คือเลข7นะคะ ตัวต่อไปนะคะ ที่มากที่สุดเหลือเลขอะไร3กับ5เรานำมาเปรียบเทียบกัน ต่อไปเลขอะไรนะ5ถูกไหม แล้วสุดท้ายก็คือเลขอะไรคะ3นะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่คุณครูกำหนดให้เรานำมาเรียงใหม่ได้เป็น7 5แล้วก็3ฟังคำสั่งดีๆนะคะ ครูจะให้เด็กๆเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก ดูตัวเลขที่กำหนดให้ดีๆนะคะ เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก เพราะฉะนั้นเรานำมาเปรียบเทียบกันเหมือนเดิม แต่ให้เด็กๆเอาจำนวนไหนมาเขียนก่อนคะ เอาจำนวนที่น้อยที่สุดมาเขียนก่อน คือเลขอะไรนะ8 4 6ใช่เลข8ไหมคะ เลขอะไรตอบพร้อมกัน1 2 3อ้าว เฉลยลงมาพร้อมกันหมดเลย เราเรียงลำดับจากน้อยไปหามากได้ก็คือ4 6แล้วก็8นะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบ่อยๆนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่กำหนดตัวเลขให้ หรือเด็กๆกำหนดตัวเลขเองนะคะ แล้วฝึกนะคะ เรียงลำดับตัวเลขจากน้อยไปหามาก แล้วก็จากมากไปหาน้อย จากตัวเลขที่หนูๆกำหนดเอง หรือผู้ปกครองกำหนดให้นะคะมาดูชุดสุดท้ายที่คุณครูกำหนดให้คือเลข4 2แล้วก็6คำสั่งให้เรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะคะ เปรียบเทียบกันเหมือนเดิม เด็กๆบอกว่าเลขตัวไหนเอ่ยจำนวนตัวไหนคะ ที่น้อยที่สุดก็คือ2เหลืออะไรเหลือ6กับ4 6กับ4อะไรน้อย4ใช่ไหมคะ แล้วสุดท้ายก็คือเลขอะไร6เพราะฉะนั้นจำนวนนับนี้ก็จะได้เรียงได้ว่า2 4แล้วก็6นะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ ฝึกทำบ่อยๆ ฝึกซ้ำย้ำทวนแล้วเด็กๆจะเก่งอย่างนี้เลยนะคะ พบกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ